สวัสดีครับ ผมทีชลิตทองจันทร์ครับ เจ้าของสำนักงานตัวแทนประจำพื้นที่หาดใหญ่ครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับไป งานศพนะครับผู้ใหญ่ที่นับถือท่านหนึ่งนะครับ ก็ย้อนนึกกลับไปนะสมัยเป็นตัวแทนก็ดีเป็นผู้บริหารก็ดีนะก็มีคนเคยถามนะครับหรือลูกค้าเคยถามว่าเฮ้ยผอ.โต๊ดอยู่ในธุรกิจยังไงนะวันนี้การแข่งขันในธุรกิจสูงมากไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันจากเพื่อนต่างบริษัทนะครับรวมถึงบริษัทเดียวกันซึ่งมีตัวแทนเยอะมากกว่า 3 4 5 แสนคนเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยเราไปแข่งขันกับเขายังไงเราหาลูกค้ายังไงอันนี้ผมก็มานั่งย้อนนึกว่าจริงแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยขณะเป็นตัวแทนมาเนี่ยปีนี้ก็ร่วม13ปีแล้วเนี่ยผมก็ยังนึกไม่ออกนะว่าผมกำลังแข่งกับตัวแทนบริษัทค่ายไหนหรือตัวแทนคนไหนนะครับถ้าเกิดให้ผมเอ่ยชื่อว่าผมแข่งกับบริษัทค่าย A B C D เนี่ยผมคงตอบไม่ได้ว่าผมแข่งกับเขาจริงหรือไม่นะครับแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมแข่งกับเขาทุกวันเลยคือไม่ได้แข่งกับตัวแทนด้วยกันนะครับแต่ผมกำลังแข่งกับพญามัจจุราชซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าขณะเดียวกันที่ผมเดินขายประกันหรือทำหน้าที่เนี่ยแนะนำเนี่ยแบบประกันดีๆให้กับลูกค้าให้เข้าใจเนี่ย ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะพญามัจจุราชเองก็พยายามวิ่งเข้ามาฮะเพื่อทำไมครับเพื่อมาเอา ผมจะบอกว่าเอาคนที่เป็นที่รักของคนในครอบครัว ของท่านเหล่านั้นออกไป นั้นแปลว่าวันนี้ผมไม่ได้แข่งกับตัวแทนนะแต่ผมกำลังแข่งกับพญามัจจุราชครับซึ่งถ้าเกิดผมถึงก่อนก็ถือว่าโชคดีไปอย่างน้อยในวันหนึ่งที่พญามัจจุราชมาเอาตัวท่านกลับไปเนี่ย อย่างน้อยคนข้างหลังท่านก็ได้มีอะไรฮะความคุ้มครองมีสวัสดิการที่สามารถส่งต่อให้กับคนข้างหลังหรือคนที่ท่านรักได้ แต่ในขณะเดียวกันครับถ้าผมเองเนี่ยไปช้ากว่าพญามัจจุราชแค่ก้าวเดียว นั้นแปลว่าอะไรแปลว่าท่านอาจจะทำไมฮะ ไม่มีอะไรเลย หมายถึงว่าอะไรทุนคุ้มครองก็ไม่มีเพราะทำไมฮะตัวแทนประกันชีวิตวิ่งไปช้างั้นอย่ารอครับอย่ารอให้พญามัจจุราชมาถึงท่านก่อนนะครับให้ผมเข้าไปเลยครับ โทรมานะครับบอกน้องๆรีบมาด่วนเลยเดี๋ยวพญามัจจุราชจะมาถึงพี่ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ฝากไว้แค่นี้นะขอบคุณมากครับสำหรับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับ
วันนั้นสัญญาอะไร วันนี้เราทำอย่างนั้น พรุ่งนี้ยังทำต่อไป ตอบได้ทุกความต้องการ